สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น หมอจะเน้นเป็นแบบพลังงาน เน้นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ วันที่อยู่ในรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description รายละเอียดการใช้บริการ Channel ของหมอแจนก็มีบอกนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูภาพรวมซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำตั้งแต่วันนี้ไปถึงเดือนกันยายนเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะเจอ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คุณเจออะไรอยู่คะตอนนี้ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำ หมอกำลังรู้สึกว่าคุณไม่พอใจกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเริ่มต้นพูดคุยกับใครนะคะ มันอาจจะเป็น energy ที่ อาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณเจอคนคนนี้ ความรักความสัมพันธ์มันสามารถเป็นได้แบบโซเชียลออนไลน์ก็ได้ หรือว่าคุณเจอคนคนนี้ผ่านงานหรือร่วมงานกัน ถ้าถามว่าณตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ว่าคุณกับคนคนนี้ทำงานใกล้กันแล้วก็ห่างกันไป แล้วก็กลับมาทำงานร่วมกันอีก มันก็ยังมี passion นะคะ มันมี passion มันมีพลังงานที่ดึงดูดต่อกันนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ คนที่เป็นพลังงานชาวธาตุดินแล้วก็ชาวธาตุไฟนะจ๊ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ เอ่อไม่มีการติดต่อสื่อสารเวลาห่างกันไป หรือคนคนนี้ไม่ขยับความสัมพันธ์ มันทำให้คือเขาไม่ให้คอมมิตเมนต์เราอะนะคะ แต่ถามว่าเขาชอบเราไหมสนใจเราไหมนะใช่นะคะสนใจเรานะคุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีและโดดเด่นมีเสน่ห์คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับคุณ มันเหมือน energy ที่สะท้อนกันและกันนะคะเป็นคนที่ดูดีโดดเด่นนะคะสวยหล่ออะไรแบบนี้ และมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าอืมฉันไม่พอใจอะนะคะ ใน energy นี้อาจจะมีการกลับมาพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารใหม่อีกครั้งหนึ่งที่กลับมาเจอกันแล้วก็รู้สึกมีแรงดึงดูดหรือมี passion อีกเหมือนเดิมนั่นแหละหรือกลับมาติดต่อสื่อสารกันแต่คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจ นะคะในความสัมพันธ์คือมันไม่สามารถบอกใครได้ทางโซเชียลออนไลน์หรือมันไม่สามารถบอกได้ว่าคนคนนี้เป็นอะไรกับคุณนะคะไม่เป็นไปอย่างใจนะเขาอาจจะไม่แสดงความรักความรู้สึกและมันเป็นสถานการณ์ที่อยู่ไกลกันหรือคนคนนี้กลับมาติดต่อสื่อสารแล้วไม่นานเขาก็จะเงียบไปจากเรา คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่มันจับต้องได้ว่าฉันเป็นแฟนเขาเขาเป็นแฟนฉันและ นะคะเราจะเริ่มคบหาดูใจหรือเก็บเงินแต่งงานแต่ในสถานการณ์เดือนกันยายนยังไม่ใช่สิ่งนั้นที่ถ้าคุณคาดหวังนะคะคุณคาดหวังความคอมมิตเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นแค่คนที่หายไปเงียบไปแล้วกลับมาพูดคุยมันก็ยังเป็นสถานการณ์เดิมหรือเป็น energy เดิมนะคะนึกออกไหมที่คุณเคยเป็นกับคนคนนี้แหละ นะคะ อ่ะมาดูซิคนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้คนของคุณมาดู นะคะ Hangman นะคะ การรอคอยหรือการมองต่างมุมนะคะ คนคนนี้ตอนนี้เขาบอกว่า จริงๆใจเขาก็ไม่ได้อยากจะแช่แข็งคุณไว้หรอกนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่ เขากำลังรู้สึกอยู่ห่างไกลกับคุณเหงาและก็เศร้าเหมือนกัน แต่เขาต้องไปโฟกัสหรือหันหลังให้คุณ โดยที่ดูเหมือนคนเห็นแก่ตัวไม่ลงทุนในความสัมพันธ์ เพราะคนคนนี้เอาง่ายๆตอนนี้ไม่มีทรัพย์สมบัติหรือยากจน เอาง่ายๆ ไม่รู้คุณไปคบใครอะชาวธาตุน้ำ ในสิ่งที่ไพ่เปิดนะ เขารู้สึกเหงา ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ เมื่อคุณหันไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของคุณ มันก็ใช่แหละชาวธาตุน้ำ นะคะ เพราะว่ามันอยู่ไกลกันอะนะ สี่เหรียญเนี่ย นะ สี่เหรียญเขายังไม่เปิดใจหรือไม่ลงทุนในความสัมพันธ์ที่จะให้มันขยับอะ ถ้ากลับมาพูดคุยก็คือคนได้กลับมาพูดคุยหรือแค่ประคับประคอง ตอนตอนนี้นะ ตอนนี้นะ ชาวธาตุน้ำ คนของคุณนะรู้สึกว่านะคะ คิดวนเวียน นะ สองสิ่งสองอย่าง หมอเชื่อว่าอาจจะคิดเรื่องเงินและเรื่องงาน เพราะว่าความสัมพันธ์เขายังไม่สามารถขยับไปได้อะ เขายังไม่ เขายังไม่สะหา <laughs> ยังไม่สามารถให้สิ่งนั้นกับคุณได้ เพราะกลับมาคุยมันก็เหมือนเดิม นะคะ มันเป็นอะไรที่เดิมๆอะค่ะ นึกออกไหม เขาโฟกัสเรื่องงานมากกว่า และก็มันเหมือนว่าถ้าคุณมองมุมเดียวกับเขาเนี่ย เออ คุณจะเข้าใจและ ว่าไม่ใช่ว่าเวลาอยู่ห่างไกลเนี่ย เขาก็เหงา คุณก็เหงา นะ เขายังไม่มีอะไรสิ่งที่จะให้คุณแบบว่า ดูแล take care support หรืออะไรแบบนี้ มุมมองของเขาอะนะ ในมุมมองอะ จริงๆถ้าถามว่าเขาอะก็ไม่อยากจะให้คุณติดหรือยึดติดอยู่กับเขาว่ารอว่าวันนี้ความสัมพันธ์มันจะไปถึงวันที่เราจะคบหาดูใจแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือจะให้สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้เขายังทำให้ไม่ได้ก็เลยทำให้คุณไม่พอใจ อืม มันเป็น มันต้องรอคอยอะ คนคนนี้เน้นเรื่องเงินเลยอะนะคะ เน้นเรื่องเงินใช่ไหม นะคะ เนี่ย เขาก็ดูอยู่นะคะ เขาก็ดูคุณอยู่ เห็นไหมคะเนี่ย เจ็ดเหรียญ ดูอยู่ว่าเออ จะทำอะไรได้บ้างในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แค่คนที่ดูดูยังไม่ได้เลื่อนขั้นเป็นแฟน ส่วนใหญ่ที่หมอแจนอ่านพลังงานตามธาตุนะคะ มันยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ คล้ายๆเหมือนรู้สึกดีอ่ะ มันคล้ายๆเหมือน benefit benefit อะไรสไตล์เนี้ยนะคะ กลับมาเจอหรือกลับมาพูดคุยอ่ะ จะบอกว่าเบิดเขาเห็นแก่ตัวที่ บางทีก็ปล่อยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ให้ทำให้คุณน่ะ ไม่พึงพอใจ ไม่สบายใจ ติดอยู่กับในพลังงานที่แบบว่า จนคุณหันหลังอ่ะ ไปโฟกัสเรื่องงาน เรื่อง เรื่องเงินของคุณนะคะ อันนี้แหละ มันเป็นสิ่งที่ถูกแหละ จริงๆถามว่าคนคนนี้วางแผนที่อยากจะทำอะไรกับคุณไหมที่อยากจะง้อคุณอยากจะส่งข้อความหรือถ้าคุณหันหลังให้เขานะชาวธาตุน้ำเขาก็ยังอยากเป็นคนสำคัญของคุณน่ะเนี่ย เขายังอยากให้คุณรู้สึกพิศวาสเขารักเขานะไม่ได้อยากให้คุณตัดสินใจหรือว่าจัดเขาไปแล้วว่า คบกับเขาอะไม่มีความสุขเลยอะอืมหมอไม่รู้นะ energy ไพ่มันอยู่แบบเนี้ย นะคะ เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงหรืออะไรแบบเนี้ยจริงๆอะ เขาก็อยากให้ความชัดเจนนะแต่ตอนนี้เขายังทำไม่ได้หมอคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องงานของเขา เดี๋ยวนะสถานภาพทางการงานทางสังคมของเขาทำให้เขาชัดเจนหรืออะไรกับคุณไม่ได้นะคะเนี่ยคนอื่นจะจัดหรือตัดสินอะไรบางสิ่งบางอย่างตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณนะมันอยู่ในความลับจริงๆ อืม ทำอะไรไม่ได้อะคือมันเป็นการมองต่างมุมกันนะคะนึกออกไหมมองต่างมุมอะพอแฮงแมนอะ เป็นสถานการณ์ที่ต้องรอคอย ถ้าถามว่าคนคนนี้อยากจะไปข้างหน้ากับคุณไหมเล่าในอนาคตไกลๆนู้นหรืออะไรเนี้ยนะสิบเหรียญนะเห็นไหมคะเนี่ย เขาอยากนะเขาอยากสร้างความร่ำรวยสร้างความมั่นคงจูงมือคุณไปหรืออะไรในความคิดในความรู้สึกแต่ตอนนี้เขายังทำไม่สำเร็จไงคะนึกออกไหมมันก็เลยเป็นเนี่ยสองเหรียญเนี่ย การวนเวียนหรือการประคับประคองหรือ มันเป็นอะไรที่ยังไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณต้องการนะจ๊ะชาวธาตุน้ำนะคะ มาดูซิคนคนนี้จะ action อะไรไหมหรือคุณจะทำอะไรไหมล่ะในเดือนกันยายนเนี้ยนะคะ หมออ่านตามพลังงาน energy หน้าไพ่นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆมันเป็นช่วงสถานการณ์แค่สั้นๆแค่นั้นแหละ เจ็ดถ้วย เขาอยากจะทำอะไรไหมโอ้ยเขาอะมีโปรเจกต์แผนอะไรเยอะแยะมากมายนะคะในหัวเขาอะนะคิดฝันอะไรเยอะแยะแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ เนี่ย สเต็ง ถ้าคุณกำลังไม่สนใจเขานะเขากำลังคิดว่าเออทำยังไงดีให้คุณกลับมา กลับมาสนใจกลับมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะกลับมาเห็นเขาสำคัญกลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็กลับมาดูดูใจกันอยู่เหมือนเดิม <laughs> นะกลับมารักเขาเหมือนเดิม นะคะเออ คิดนะคิดนะแต่ยังอะ ทำงานหาเงินก่อนรักคุณไหมในความรู้สึกเออรักยังรักยังหึงหวงยังหวงแหนอยู่ไม่อยากให้คุณไปสนใจใครด้วยนะ อืมไม่อยากให้เรื่องราวของเรามันจบนะ เนี่ยโอ้โหเขาก็ยังคิดคุณเป็น Empress อยู่อะนะคะ เขาก็ยังมองคุณเป็น Empress อยู่เป็นคนที่แบบ หาใครไม่ได้แล้วแหละแบบคุณอะอืมเนี่ยเห็นไหมคะความรู้สึกของเขาอะดูดิโอ้โหรักหึงหวง ไม่อยากให้คุณไปสนใจใคร ถ้าคุณบล็อกเข้าไปหรือไม่อยากจะสนใจนะเขาจะทำทุกวิถีทางแหละที่ให้คุณแบบ เขากำลังคิดอะทำยังไงนะให้กลับให้ให้คุณกลับมาอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเดิมอะเออมารักเขามาพิศวาสเขามาลุ่มหลงเขาเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆสไตล์นั้นอะไม่อยากให้คุณหายไปไหนอะไรแบบเนี้ย อืม นะคะน่าจะประมาณนี้นะชาวธาตุน้ำ โอเคนะคะ ชาวธาตุน้ำ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ ราศี มิถุนนะ ราศีพิจิกนะคะ อาจจะเป็นดาวศุกร์ดาวจันทร์หรืออะไรก็ได้ของเขานะคะ ไพ่บอกว่าณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ให้คุณมีความสุขกับโปรเจกต์ใหม่ เริ่มการเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ อย่าลืมเปิดโอกาสให้ตนเอง อย่าลืมกลับมารักตัวเอง แล้วก็สร้างขอบเขตให้ตัวเองนะ งานเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยของคุณกำลังเริ่มดี แล้วก็ใช้ชีวิตให้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคาดหวังกับ ไม่ใช่หมอไม่ได้หมายถึงว่าจะเพิ่งคาดหวังกับคนคนนี้คือณตอนนี้แล้วค่ะ ณเดือนกันยายนน่ะ อย่าเพิ่งคาดหวังว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ยังมีความรู้สึกรักที่ลึกซึ้งถึงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็อาจได้กลับมาติดต่อสื่อสารหรือได้กลับมาร่วมงานกันหรืออะไรเงี้ย มันยังไม่ได้จบไปขนาดนั้นนะคะ เป็น energy คล้ายๆแบบเนี้ย โฟกัสสิ่งที่จับต้องได้แล้วก็ความสุขของเราก่อนนะคะ พลังงาน energy ไพ่บอกแบบนั้นส่วนถ้าใครอยากสนใจอยากจะติดต่อหาคิวดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะ หมอจะดูแบบภาพรวมชีวิตของคุณให้ด้วยนะคะ แล้วก็ energy ดูไปถึง หก เดือนความรักความสัมพันธ์ หรือจะเจาะจงเฉพาะคนคนนั้นคนเดียวได้ งานเงินความรักความสัมพันธ์การงานหมอดูได้หมดนะคะ ใครสนใจก็อ่านรายละเอียดแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี ขอคนที่พร้อมโอน วันนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ชาวธาตุน้ำไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ